อัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับทางด้านของพลตำรวจโทนิรันดรเหลื่อมศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้ปล่อยแถวตำรวจแม่กลองออกปฏิบัติการกวาดล้างป้องกันปราบปรามอาชญากรรมนะครับบริการประชาชนช่วงก่อนเทศกาลลอยกระทงที่จะถึงนี้เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวครับ คุณผู้ชมครับไปกันที่วัดภูมิรินทร์กุดีทองนะครับอยู่ที่ตำบลสวนหลวงอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งเป็นสถานที่จัดงานลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลองทางด้านของพลตำรวจโทนิรันดรเหลื่อมศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้ช่วยผบ.ตร.ครับท่านได้เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวตำรวจออกปฏิบัติการกวาดล้างและป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและงานบริการประชาชนในช่วงก่อนเทศกาลวันลอยกระทงซึ่งถือว่าเป็นประเพณีอันดีงามของไทยที่มีมาแต่โบราณกาลนะครับซึ่งพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามกำหนดจัดงานลอยกระทงขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 พฤศจิกายนนี้ย้ำอีกครั้งนะครับที่จังหวัดสมุทรสงครามนะที่อัมพวาเนี่ยใครอยากจะไปเริ่มตั้งแต่วันศุกร์นี้ศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์รวม 3 วันนะครับโดยมีพลตำรวจโทนายวัฒน์ พเดิมชิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พลตำรวจตรีสมภพคูหาวิชานันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงครามตำรวจจากสถานีตำรวจต่างๆในสังกัด
ค่ะ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมกว่า 200 นายเข้าร่วมในพิธีการดังกล่าวนั่นเองครับเนี่ยฮะก็เริ่มต้นปล่อยแถวตำรวจแม่กลองออกปฏิบัติการทันทีนะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เริ่มปล่อยแถวกันไปอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนถึงเทศกาลวันลอยกระทง
ค่ะ
แล้วก็ช่วงเวลาอีกไม่กี่วันที่จะถึงวันลอยกระทงก็คือศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ยังคงออกปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ใช
แล้วก็จะเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเพื่อที่จะป้องกันบรรดามิจฉาชีพนะครับหรือว่าโจรที่อาจจะแฝงตัวเข้ามานะครับในรูปแบบต่างๆอย่างเช่นอาจจะแฝงตัวเข้ามาในมุมของนักท่องเที่ยวนี่นะครับก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยโดยเฉพาะอย่างเช่นพื้นที่ที่มีการจัดงานเนี่ยนะครับ
่ จริงค่ะ โอ้ใช่
อาจจะแฝงตัวมาในรูปแบบของนักท่องเที่ยวแล้วก็มาฉกชิงวิ่งราว
ค่ะ จริง
นะครับอาจจะเขาเรียกว่ากระชากสร้อยคอทองคำ
ค่ะ
อันนี้ต้องระวังนะครับแนะนำนะครับไม่ควรที่จะใส่เครื่องประดับราคาแพงนะครับไปงานลอยกระทงนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเทศกาลวันลอยกระทงเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นวัฒนธรรมไทยนะคะประเพณีไทยที่มีมาอย่างยาวนานด้วยและอำเภออัมพวาคุณอั้นเป็นอีกหนึ่งอำเภอนะที่ต้องบอกว่าอยู่ติดริมแม่น้ำแม่กลองนะแล้วก็เป็นสถานที่คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะบริเวณริมแม่น้ำเนี่ยก็จะมีบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่เขาคงคุณค่า ความเป็นวัฒนธรรมไทยเอาไว้อยู่นะใครที่เคยไปเที่ยวเนี่ยคือเขาจะเป็นตลาดริมน้ำเรียกได้ว่ามีทั้งเรือมีทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่มาจำหน่ายสินค้าต่างๆด้วยแล้วก็ร้านอาหารค่อนข้างเยอะทีนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ใช่มีแค่คนไทยอย่างเดียวชาวต่างชาติก็เยอะที่อยากจะไปเที่ยวที่อำเภออัมพวานะคะเพราะว่ามีตลาดน้ำอัมพวาด้วยนั่นเอง
ครับ ครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างซบเซานะสำหรับอัมพวาอาจจะต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงการระบาดของสถานการณ์โควิด -19 นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ไม่ค่อยเดินทางไปท่องเที่ยวซบเซาอยู่พักใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีคนเนี่ยถ่ายรูปภาพมาแชร์ในโลกออนไลน์ผมเชื่อว่าครั้งนี้น่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีนะในการที่จะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่แห่งนี้นั่นเองครับเนี่ยฮะท่านก็นะครับเดินสำรวจนะครับบริเวณรอบๆวัดที่จะมีการจัดงานเพราะว่าแน่นอนส่วนใหญ่คนก็จะมาตั้งแต่ช่วงเย็นช่วงค่ำช่วงเวลากลางคืน
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 อืม
มันค่อนข้างอันตรายอย่างเช่นการ
ใช่
นะครับโดยสารผ่านทางเรือ
ค่ะ
โดยสารอันนี้ก็ต้องมีความปลอดภัยนะครับเพราะว่าประชาชนบางส่วนก็อาจจะโดยสารข้ามฟาก
ใช
และก็รวม่ไปถึงบริเวณโป๊ะด้วยนะก็ต้องรองรับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางมาลอยกระทงด้วย
อา คือต้องบอกว่าพูดถึงเรื่องของการโดยสารในเรือคุณอั้นช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวเวลาปลายฝนต้นหนาวอะนะคะเขาจะมีให้บริการเรือไปชมหิ่งห้อย
ครับ
ที่อัมพวานี่แหละก็แบบล่องเรือกันไปเลย
เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเลยนะครับขณะที่พลตำรวจโทนิรันดรนะครับท่านกล่าวต่อนะครับว่าการปล่อยแถวในครั้งนี้เพื่อเป็นการระดมกำลังป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนช่วงการจัดงานเทศกาลลอยกระทงซึ่งกลุ่มคนร้ายหรือว่ามิจฉาชีพอาจจะถือโอกาสก่อเหตุอาชญากรรมอย่างที่บอกหรือประทุษร้ายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
ค่ะ
ดังนั้นนะครับเพื่อให้การกวาดล้างป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในพื้นที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสำฤทธิ์ผลทางตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงครามจึงได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นการสร้างความอุ่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาร่วมงานลอยกระทงซึ่งถือว่าเป็นประเพณีอันดีงามของไทยตามสถานที่ต่างๆโดยการปล่อยแถวออกระดมกวาดล้างเพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและงานบริการประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลลอยกระทงครั้งนี้นะครับก็มีกำหนด 7 วันนะครับอันนี้เป็นในส่วนของการปล่อยแถวนะปล่อยแถวเนี่ยมีกำหนด
ค่ะ
7 วันก็คือ
อืม
ตั้งแต่วันที่ 8 ไปจนถึง
ค่ะ
14 พฤศจิกายน 2567 นั่นเองครับชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกๆนายนะครับแล้วก็ท่านผู้บังคับบัญชา
ค่ะ
พลตำรวจโทนิรันดรเหลื่อมศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับที่ท่านนะฮะนำการปล่อยแถวในรอบนี้ในพื้นที่นะครับแม่กลองที่อัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
อืม
คือนอกเหนือจากจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนี่นะครับคุณผู้ชมคุณรัน
ค่ะ
ก็ยังมีในส่วนของนะครับอาจจะเป็นนะฮะฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่นี่นะครับที่ก็
ค่ะ
ร่วมนะครับสำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้แน่นอนจุดไหนที่เป็นจุดเสี่ยงในพื้นที่การจัดงานก็ต้องออกตรวจสอบกันให้รอบคอบนั่นเองครับ